สวัสดีค่ะ วันนี้มีเห็ดมาอวดค่ะ ฝากหลานซื้อเห็ดมาจากลำพูนค่ะ เห็ดหล่มค่ะ หรือว่าเห็ดไคนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกตูมๆ ดอกตะมุตะมิเลยนะคะ ฝากซื้อที่ตลาดที่ลำพูนค่ะ ที่เชียงใหม่นี่แพงมากนะคะ แต่ที่ลำพูนน่ะถูกค่ะ เห็นไหมดอกตูมๆกันนี่ ดอกตูมๆทั้งนั้นเลยค่ะ ซื้อมาสองร้อยบาทนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ เขาล้างมาเรียบร้อย แต่ว่าเราจะมาล้างต่อค่ะนะคะ ที่จริงเขาล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่เราจะล้างต่อค่ะ ล้างอีกสักน้ำสองน้ำเนาะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างกันก่อนค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราจะเอาผ่าผ่าแล้วก็จะเอาเอาลวกไว้ก่อนค่ะ วันนี้มีกับข้าวแล้วค่ะนะคะ วันนี้ยังไม่ทำค่ะ จะลวกไว้แกงวันหลังเนาะนะคะ นี่ล้างก่อนนะคะ ขอล้างก่อนนะคะ ที่จริงเขาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่มั่นใจเนาะ เราก็ต้องล้างต่ออีกเนาะ บางทีโคลนมันก็ยังมีดินติดอยู่นะคะ นะ ล้างก่อนนะคะ สวยๆค่ะ ดอกตูมๆค่ะ เห็ด ไม่มีเห็ดอย่างอื่นปนเลยนะคะ มีแต่เห็ดไข่อย่างเดียวค่ะ นะคะ มีแต่เห็ดหล่มอย่างเดียวค่ะ เนาะ สั่งหลานว่าเห็ดอย่างอื่นไม่เอานะคะ เอาแต่เห็ดหล่มอย่างเดียวค่ะ แล้วก็บานๆก็ไม่เอานะคะ บานๆเขาบอกว่าถูกมากเลยนะคะ อันนี้เขาขาย ถ้าเป็นกิโลนี่โลละร้อยสี่สิบค่ะ แต่พอดีสั่งอีกคนหนึ่งเขาเขาได้ไม่เยอะเนาะ ก็เลยไม่เอาเนาะ ก็เลยให้หลานมาแวะซื้อที่ตลาดค่ะ เขาขายเป็นจานเป็นจานนะคะ จานละห้าสิบบาทบ้าง สี่สิบบาทบ้างเนาะ ก็เลยสั่งหลานซื้อมา เอามาให้สองร้อยนะคะ สองร้อยบาทได้เยอะเลยค่ะ เรียบร้อย ล้างเรียบร้อยแล้ว เห็ดลมหรือเห็ดไข่นะคะ เดี๋ยวจะเอาลวกไว้ค่ะ นะคะ สวยๆ ตูมๆ ดอกตูมๆค่ะ จะเอาไว้แกงนะคะ วันนี้มีกับข้าวแล้ว เอาลวกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาลวกกันนะคะ นี่ค่ะ ก่อนเราจะลวกเราจะผ่าก่อนนะคะ เพราะว่าอันไหนตูมๆใหญ่ๆเราจะผ่านะคะ อันไหนที่ตูมๆพอดีเราก็จะไม่ผ่านะคะ นี่ค่ะ ผ่าเรียบร้อยแล้ว ไปไปลวกกันเลยค่ะ ได้เยอะมากเลย ลวกแล้วค่ะ กำลังลวกค่ะลวกพอสลบนะคะ ไม่ต้องให้สุกค่ะ หอมห่วยๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้เย็นเราจะใส่ถุงใส่ แช่ไว้นะคะ คงไม่แช่หรอกคงใส่ตู้เย็นเฉยๆนะ พรุ่งนี้ก็จะแกงแล้วเนาะ นะคะ สวยงามมากค่ะ เห็ดไข่หรือเห็ดหล่มนะคะ คนเหนือเรียกเห็ดหล่มนะคะ หอมมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ